มีเพื่อนข้างมาอยู่ใช่ไหม
มีมาเยอะ
อ้าวเป็นไงคะพระเอก ในที่สุดก็แบบผลงานที่เราแบบว่าตั้งใจทำกำลังมาออกให้ทุกคนได้ชม
ดีใจครับ
ดีใจเหมือนกันครับวันนี้ก็เห็นทุกคนมาดูด้วยกันอะไรเงี้ยก็ดีใจแล้วก็ไหนจะแบบคนที่แบบติดตามรอชมทางบ้านอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่ผลงานของเราแบบได้ออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วครับตื่นเต้นด้วยอ่ะ <laughs> ตื่นเต้นมากเพราะว่าจะได้เห็นตัวเองครั้งแรกเหมือนกันพร้อมกับทุกๆคนครับ
ใช่ ตื่นเต้นมาก ใช่
โปรเจกต์งานนี้นี่เกือบปีได้เลยปะ
เกือบปีได้ครับใช่เดือนนี้ก็ครบปีพอดีครับโปรเจกต์นี้
เกือบเกือบครับ ใช่
เดือนนี้ใช่ไหมใช่ครับ
ใช่ครับเดือนนี้พอดีเลย
งั้นแปลว่าครบปีที่เราเจอกันด้วยสิ
ใช่ <laughs> ครบปีแล้วที่เราเจอกัน
เออเป็นยังไงบ้างกับเราสองคนแบบสำหรับการถ่ายทำแล้วก็ช่วงที่แบบกับรอในการละคร
ก็ต้องบอกว่าสนิทกันขึ้นกว่าเดิมมากๆเพราะว่าได้ทำอะไรด้วยกันเยอะขึ้นแล้วได้คุยกันมากขึ้นครับ
ครับผม ใช่ก็จริงๆ ช่วงที่เรียนกันหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือผมอะ <laughs> ทักไปคุยกับเขาทุกวันเลย
หรอ
ใช่ผมทักทายหาเขาทุกวัน
อย่างนี้คุณไลน์หาเขาทุกวันหรอ
ใช่ผมชอบส่งก็จะกระจิกให้เขาแบบว่าตัดผมก็ส่งอวดอะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออแปลว่าเราพรุ่งนี้เราต้องติดการรายงานตัวเขาเหรอ
รายงานตลอดถามเขาเลยเมื่อคืนผมก็ทักหาเขาทั้งคืนนอนไม่หลับ
เออเป็นยังไง
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขากล้ามใหญ่แล้วครับ
เอ้ย
ผมก็แซวเขาเรื่องกล้าม
เป็นยังไงบ้างแบบ
อวดหน่อยอวดหน่อย
นอกจากแบบว่าพอได้ทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์อะไรมันก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเลย
ดีขึ้นมากๆครับใช่เพราะว่าตอนเจอกันครั้งแรกเนี่ยก็จะ
ใช่
เกรงๆกันนิดนึงเนาะใช่
ใช่แบบแทบจะไม่กล้าคุยกันเลย
เออ
<laughs> หลังๆก็เริ่มโปรอะไรเงี้ยครับยิ่งหลังจบกองแล้วแบบได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นคุยกันมากขึ้นก็ยิ่งแบบเข้ากันได้ดี
ใช่
เรียกได้ว่าวันนี้มันก็จะเหมือนเป็นการเดินทางอีกก้าวหนึ่งของทั้งคู่เลยอย่างเงี้ย แบบระหว่างทางมันก็อาจจะมีเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างระหว่างทางเรา ว่า
ก็ระหว่างทางก็ ผ่านอะไรมาเยอะครับก็ค่อยๆปรับกันมาเรื่อยๆ
ใช่
ใช่
กว่าจะเป็นไม้เอกต้าเวอร์ชันนี้นะครับผมใช่ก็ค่อยๆปรับกันจูนกัน
ใช่
มีอะไรที่ประทับใจกันบ้างไหม
อ่ารัก
ของแม่ก็ประทับใจที่เขาแบบว่า ถามถึงต้าตลอดครับเวลาแบบว่ามีไปซ้อมมีไปอะไรกันก็จะถามว่าต้าถึงหรือยังกินข้าวหรือยังอะไรแบบนี้ครับ
เป็นห่วงครับเป็นห่วงเขา
เออเป็นห่วงตัวเองก็ไปหาเรา
เป็นห่วงเขาเขาชอบไปกินข้าวมาไง
เออไม่หลับประทับใจอะไรบ้างช่วงที่ผ่านมาของ1
ใช่
ปีของเรา
ก็ ผมว่าเขาเป็นคนเก่งฮะแล้วก็หมายถึงว่าสบายใจที่อยู่กับเขาประทับใจ แทบทุกอย่างอะ <laughs> หมายถึงว่าอยู่กับเขาแล้วสบายใจอะไรครับใช่
อืม
เหมือนคุยกันได้ทุกเรื่อง
ใช่
ยิ่งวันนี้ก็คือผมถ่ายรายงานเขาทุกอย่างครับ
อันนี้ว่าเรียกว่าคุณแบบ spoil เขาหรือเปล่าปกติเขาจะแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็น extrovert ตามผมแล้วนะ เพราะว่าปกติผม extrovert จัดๆเลย เขาจะ introvert แต่ล่าสุดไปตรวจมาเป็นไง
Extrovert แล้วครับ
กลายเป็น extrovert ตามกันเลย
ก็คืออยู่กับเขาบ่อย
อ๋ออันนี้แสดงว่าแบบเราพูดเก่งขึ้นเยอะเพราะว่าอยู่กับแม่เองเหรอ
ใช่ครับคือไม้เอกสอน
หรือว่าเราต้องแยกมาพูด
ต้องแย่งด้วยครับเพราะว่าไม้เอกก็พูดเยอะเราพูดน้อยตอนแรกเดี๋ยวพูดไม่ทันเราก็ต้องแย่งพูดบ้าง
แต่ก่อนจะต้องสะกิดสะกิดเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วครับ flow แล้วเนี่ย
เออ เขาเก่งแล้วเหรอ
เก่งแล้ว
เฮ้ยทำไมวันนี้คุณชมเขาทั้งวันเลยนะ
สอนงานครับสอนงานสอนงาน
ผมก็ยิ้มไม่หยุดแล้วคืน
เออเป็นไงวันนี้เขาน่ารักไหม
น่ารักครับผม
น่ารัก
จริงๆอะชมตั้งแต่ตั้งแต่งหน้าในห้องแล้วหันไปจนที่ช่างแต่งหน้าบอกว่า อะไรหันไปยิ้มให้กันอยู่นั่นแหละอะไรเงี้ย
เออ
เขาหลอกไงเขาหลอกไง
คุณชอบเขารู้แบบไหนรู้แบบผมทองหรือผมดำ
ก็ชอบทั้งหมดนะครับผม
เออทำไมเขาน่ารักเหรอ
น่ารัก
เออ ยังไงวันนี้ดูเขาเปลี่ยนขึ้นเยอะนะในเรื่อง
เขาเก่งขึ้นเหมือนกัน
เก่งขึ้นเหมือนกันขอกอดเขาทุกงานนะครับเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ขอกอดเติมพลัง
อ๋อ นี่แต่เขาเป็นพลังงานสีหัว
ใช่ผมชอบขอกอด
เออ
กอดตลอดขอกอดจบงานก็กอดเลิกก็กอด
เออแล้ววันนี้มีร้องไห้ไหม ว่า
โอ้ต้องรอลุ้นเหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเองจะลองไหม
ใช่
เออเรื่องแมวอ่ะตอนนี้ก็ผลงานของเขาที่แบบมันรอ
ถ้ามัน ตื้นตันนะตื้นตันแต่ว่าไม่รู้ว่าจะร้องไห้หรือเปล่าครับกลัวไม่หล่อ
จริง
เดี๋ยวหน้าเลย
เออไม่
มือไปมือไป
ขอกำลังใจกับคนข้างๆสิเขาหล่อไหมวันนี้เขาหล่อไหม
หล่อ
อันนี้สูตรดำหรือสูตรหล่อ
สุดหล่ออยู่แล้วคนเนี้ย
นี่
อ่ะไหนอ่ะให้พูดคุณแบบกันละกันหน่อยสิสำหรับ1 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างวันที่แบบย้อน อ่า
ก็จริงๆก็ขอบคุณต้าแบบทุกอย่างอะไรครับแบบว่าเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเหมือนที่ต้าบอกว่า คือเราเริ่มด้วยกันมาตั้งแต่แรกมากๆแล้วเราทั้งคู่ก็ไม่เคยมีซีรีส์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบต้องเริ่มจูนกันเรื่อยๆอะไรครับก็ อย่างที่บอกอะว่าเขาเป็น introvert มากๆแต่เขาก็เปิดใจให้เราอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าขอบคุณมากๆที่แบบเปิดใจให้แล้วก็ทำให้งานแล้วก็ ชีวิตเดียวมันดีขึ้น <laughs> โลกมันสดใสขึ้นเหรอเรียกว่าอะไรใช่
ใช
อะยังไง่คะต้า
ก็ต้าก็อยากขอบคุณไมเอกที่ ไมเอกค่อนข้างที่จะพยายามเข้าหาต้ามากๆเพราะด้วยตัวต้าเองที่แบบว่าเป็น introvert ด้วยที่ช่วงแรกต้าไม่ค่อย ที่จะเปิดใจรับคนที่แบบว่าใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็รู้สึกไมเอกมากเอ้ยรู้สึกขอบคุณไมเอกมากใช่ที่แบบ พยายามมากๆจริงๆแล้วต้าก็ สนิทกับไมเอกมากขึ้นจริง
ครับผม
อ่ะงั้นฝากขอบคุณหน่อยเนาะเพราะว่ามันก็มีแฟนๆให้กำลังใจอะไร
อื
ถือว่ามันก็เป็นแบบครั้งแรกของเราในการที่แบบว่าเป็นพี่ดารา
ก็ <laughs> คู่มือดาราใกล้ฉันละ <laughs> ก็อยากขอบคุณทุกๆคนนะครับพี่ๆสื่อนะครับ
ครับ
แล้วก็แฟนคลับทุกคนนะครับที่มาร่วมชมด้วยกันในวันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆ
ใช่
แล้วก็แฟนคลับทางบ้านด้วยที่รอชมกั่นนะครับผม
ใช ก็ต้าก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ทุกคนคอย support แล้วก็ติดตามพวกเราครับ
ใช่ ก็ฝากติดตามพวกเราไปเรื่อยๆกันด้วยนะครับ
ใช
มี่ต้อง8ตอนเลยนะครับ
ใช่แล้วก็ฝากติดตามคนอื่นๆด้วย
อยู่ด้วยกันไปนานๆใช่ครับ เมื่อกี้พี่ๆทุกคนก็น่ารักกันทุกคน
ใช่ ใช่ครับ
การโต้กลับของซินแสเอาแนวไหนบ้างฝากช่องทาง
ฝากด้วยนะครับ ซีรีส์การโต้กลับของซินแสนะครับ My Secret of Seer The Series นะครับ on air ทุกวันจันทร์นะครับ 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง 3 HD ครับ
ครับแล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทางช่อง YouTube SC Polish Entertainment แล้วก็สามารถรับชม Uncut Version ได้ที่ ช่องวิวนะครับใช
วิวครับผมใช่
่
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
มา insert หน่อย แบบนี้แบบนี้ เอาไหมเอาไหม ไม่เป็นไรนะ
ครับผม
มา
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ